สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพิมก็มีวิธีที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยอกอึ๋มมาแนะนำกันนะคะ ก็มีหลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะเลยว่า ไปทำอะไรมาทำไมหน้าอกดูใหญ่ขึ้นดูอึ๋มขึ้นนะคะ หรือว่าไปทำหน้าอกมาหรือเปล่านะคะ ก็บอกเลยว่าไม่ได้ไปทำนะคะ ก็ใช้ฟองนมฟองน้ำดันเอาตามภาษาคนไม่มีนั่นแหละค่ะ ก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคลินิกเยอะแยะเต็มไปหมด มาติดต่อบอกว่าให้ไปทำหน้าอกฟรีแล้วก็มารีวิวให้หน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้รับปากกับใครว่าจะไปทำเพราะว่า กลัวคำว่าผ่าตัดใหญ่นะคะ เพราะว่าการทำหน้าอกเนี่ยเป็นการผ่าตัดใหญ่นะคะ ก็ยังไม่พร้อมรู้สึกว่าเออยังต้องไปเรียนอยู่ยังแบบต้องไปสอบอยู่ก็เลยแบบว่ายังยังไม่ทำดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันสำหรับเรื่องนี้อนาคตจะทำหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ทำแล้วก็มีหลายคนถามว่าเฮ้ยไม่ได้ทำแล้วทำไมแบบมันดูอึ๋มมันดูแบบว่าใส่เสื้อผ้ามันดูเต็มขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ จะมาแนะนำวันนี้เลยค่ะ นอกจากฟองน้ำจะช่วยเราได้แล้วใช่ไหมคะ ยังมีตัวนี้อีกค่ะ นี่ค่ะ labstory Secret นะคะ วอลลูฟิลไลน์ ค่ะ อยากให้ไป search หาคำว่า วอลลูฟิลไลน์ นะคะ เพราะว่า สารสกัดตัวนี้นะคะ เป็นสารสกัดที่ไม่ตกค้าง ไม่ทำให้เกิดโรค แล้วก็ไม่ทำให้ เกิดอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดีนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดที่มีประโยชน์ แล้วก็ทางฝรั่งเศสเนี่ยเขาวิจัยทดลองมาแล้วนะคะ ว่าสามารถทำให้หน้าอกเนี่ยเราขยายเพิ่มขึ้น แล้วก็ใหญ่ขึ้นได้จริงนะคะ เป็นการสร้างไขมันตรงหน้าอกขึ้นได้จริงนะคะ เพียงเราใช้ไปสองกระปุกนะคะ ก็คือสองกระปุกคือสองกล่องนั่นเอง ซื้อมาสองกล่องเนี่ย ใช้ไปกระปุกละเดือนนะคะ เดือนนึงจะใช้ได้หนึ่งกระปุกนะคะ ก็ใช้ไปนวดไปทุกๆวันนะคะ พอครบสองเดือนเนี่ยจะรู้สึกเลยว่า หน้าอกเราใหญ่ขึ้น อันนี้คือใช้มาประมาณ เดือนกว่าแล้ว แต่ว่าไม่ได้นับวันเหมือนกันว่าเท่าไหร่ แต่ว่ากระปุกนึงยังไม่หมดเลยเดือนกว่านะคะ <laughs> ก็รู้สึกว่ามันก็ใหญ่ขึ้นนะ เวลาเราใส่เสื้อในเนี่ยเรารู้สึกเลยว่ามันเต็มขึ้นนะคะ ใส่เสื้อในตัวเดิมเนี่ย ตัวที่เราเคยใส่อยู่ทุกๆวันเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยมันเต็มขึ้นนะ อะไรเงี้ย แต่ถามว่าแบบเวลาเราจะออกงานเรามีใส่ฟองนมฟองน้ำหรือเปล่า ก็ต้องใส่เป็นเรื่องปกติป่ะ มันจะได้ใส่แล้วมันก็ได้สวย มันจะได้แบบว่าเออดูแบบว่าชิดๆกัน แต่ว่าคนที่ผอมมากๆ แล้วไม่มีหน้าอกไม่มีเนื้อเลยเนี่ย หรือว่าแบบ คนที่แบบว่าเกิดมาแล้วแบบว่าหน้าอกน้อยมากจริงๆนะคะ ก็อยากแนะนำว่าลองใช้ตัวนี้ในการช่วยทำให้หน้าอกเนี่ยเราขยายขึ้นดีก่อนดีกว่าไหม แล้วก็พอมันขยายขึ้นเนี่ยเราจะดันมันก็จะชิดมากขึ้นนะคะ บางคนเนื้อน้อยมากดันเท่าไหร่ก็ไม่ชิดก็มีนะคะ บางคนใช้ฟองน้ำแล้วฟองน้ำอีก มันก็ดันไม่ขึ้นเพราะเนื้อมันไม่มีนั่นเองนะคะ แล้วก็คนที่จะไปทำหน้าอกเนี่ยบางคนอยากได้ใหญ่ๆมากๆใช่ไหมคะ แต่หมอบอกว่าคุณสามารถทำได้เท่านี้เพราะว่าเนื้อหน้าอกคุณมีเท่านี้ก็คือเนื้อแบบว่าเนื้อน้อย ไม่สามารถทำให้ใหญ่ขนาดนั้นได้ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าทำให้ใหญ่เกินไปนมเราก็จะแตกนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นการแตกลาย เพราะว่าหน้าอกเราใหญ่เกินไปนะคะ ก็คนไหนที่อยากจะไปทำหน้าอก แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยหมอพูดมาแล้วแบบมันมันดูท้อแท้ แบบว่าไม่มีกำลังใจที่จะทำให้มันใหญ่กว่านี้หรอ ไม่มีไม่มีแบบว่าอะไรที่จะทำให้มันใหญ่กว่านี้ได้เลยหรออะไรเงี้ย ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ ช่วยทำให้หน้าอกของเราเนี่ยใหญ่ขึ้นจริงๆนะคะ มันจะขยายได้มากสุดเนี่ยสอง cup นะคะ แต่ว่าอย่างหลักๆเนี่ยคนทั่วไปก็จะประมาณ cup หนึ่ง cup หนึ่ง cup กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนื้อครีมเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ สีขาวๆแบบนี้นะคะ สมมุตินี่คือหน้าอกนะ คนไหนที่นวดไม่เป็นเนี่ยเขามีคลิปสอนนวดอยู่นะคะ ก็สามารถขอได้ตามตัวแทนจำหน่ายขาย หรือว่าเข้าไปดูใน ไอ จี อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ก็นวดๆๆไป ตอนเช้าหลังอาบน้ำแล้วก็ตอนเย็นหลังจากที่เราอาบน้ำแล้วก็จะนอนหรือว่าจะออกไปไหนก็ไม่เกิดปัญหานะคะ สามารถออกได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ไม่ติดเสื้อผ้านะคะ เพราะมันจะซึมเข้าไปค่อนข้างง่ายมากๆนะคะ นวดวันละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะจ๊ะ ไอ้ครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ กระปุกจะเป็นแบบนี้ สามารถหาซื้อได้ตามวัตสันทั่วไปนะคะ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าวัตสันจะมีทุกสาขาหรือเปล่านะคะ ถ้าวัตสันไหนไม่มีแถวบ้านไม่มีก็สั่งซื้อเอาตามอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ ตามตัวแทนจำหน่าย แต่ว่าถ้าอยากได้ของแท้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย confirm ก็ตามที่อยู่ข้างบนนะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ กล่องจะเป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้นะคะ มันจะมีอีกแบบนึงเป็นสีสีชมพูใช่ไหมอันนั้นจะเป็นช่วยทำให้หน้าอกของเราเนี่ยดูสีชมพู ดูแบบว่าหัวนมสีชมพูอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะทำให้กระชับแล้วก็ช่วยในเรื่องของความ ใหญ่ความอึ๋มนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย